นี่ค่ะได้แล้วนะคะเดี๋ยวเราดูนะคะว่าเนื้อหมูเรายังนิ่มหรือยังนะคะเนี่ยค่ะถ้าเนื้อหมูเราเป็นกระดูกหมูอ่อนไม้พายอะค่ะนิ่มแล้วเราก็เตรียมยกได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะวันนี้กลับมาพบ coco food นะคะอาหารง่ายๆที่สามารถทำทานได้เองค่ะวันนี้เรามีเมนูง่ายๆมานำเสนออีกเมนูหนึ่งนะคะ ต้มกระดูกหมูใบชะมวงค่ะอันนี้เป็นกระดูกหมูอ่อนนะคะอันนี้เป็นกระดูกใบพายอะค่ะเราจะหั่นแล้วก็ล้างให้สะอาดนะคะเทคนิคของเราก็คือ เราใช้วิธีล้างกับน้ำส้มสายชูค่ะเพราะจะทำให้หมดเมือกหมดคาวนะคะแล้วก็นี่ใบชะมวงค่ะใบชะมวงนี่คือเด็ดถ้าอ่อนๆก็ไม่ต้องหั่นเลยค่ะแต่ว่าถ้าเป็นใบที่แบบ ใหญ่หน่อยหรือว่าตัวเนี้ยค่ะเราก็จะหั่นครึ่งเพราะใบมันในนี้แต่เดี๋ยวอย่างเงี้ยใบเล็กๆเงี้ยไม่ต้องหั่นเลยค่ะเพราะว่าเดี๋ยวต้มมันก็ เหี่ยวแล้วค่ะ ถ้าใบใหญ่ก็ฉีกๆซะเอาเฉพาะใบอ่อนนะคะ เครื่องต้มยำก็มีเหมือนเดิมเลยค่ะข่าตะไคร้แล้วก็หอมทุบๆแล้วก็กระเทียมค่ะ อันนี้ไม่ต้องใส่ใบมะกรูดนะคะเพราะไม่ใช่ต้มยำมันเป็นต้ม กระดูกหมูใบชะมวงค่ะจะออกรสชาติเปรี้ยวๆอะค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มต้มกันเลยค่ะเทคนิคอีกเล็กๆอีกนิดนึงนะคะเพื่อให้หมูเรามีรสชาตินะคะตอนที่เรารอน้ำต้มเพื่อที่เราจะ ให้เครื่องมันออกพวกหัวหอมกระเทียมแล้วก็ ไอตัวตะไคร้อะค่ะหมูเนี่ยค่ะใส่ซีอิ๊วขาวค่ะหมักไว้ สัก5 นาทีก็พอค่ะไม่ต้องเยอะสัก2 ช้อนโต๊ะนะคะ นี่ค่ะแค่คลุกกับเนื้อหมูเพื่อให้มัน หมูเรามีรสชาติค่ะ หรือถ้าบ้านไหนไม่ทานซีอิ๊วขาวก็เป็นเกลือป่นก็ได้นะคะสัก1 ช้อนชาค่ะคลุกไปเลยค่ะมันจะได้ซึมเข้าเนื้อหมูของเรานะคะ ไปค่ะแล้วเราก็หมักทิ้งไว้เลยระหว่างนี้เราไปต้ม ตัวน้ำซุปกันก่อนนะคะ นี่ค่ะต้มน้ำนะคะเปิดไฟไม่ต้องเป็นไฟแรงนะคะไฟกลางพอค่ะ แล้วก็ใส่เครื่องต้ม ลงไปเลยค่ะข่าตะไคร้ใบมะกรูดหอมกระเทียมใส่ลงไปเลยค่ะ ตามด้วยเกลือสักครึ่งช้อนชานะคะไม่ต้องเยอะค่ะเพราะว่าเดี๋ยวเราค่อยปรุงทีหลังนะคะ เกลือถ้าใส่ไปในตอนน้ำต้มครั้งแรกมันจะทำให้น้ำต้มเรามีรสออก ไม่ใช่เค็มโดดอะค่ะมันจะเป็นเค็มหวานๆแต่อย่าใช้เป็นเกลือไอโอดีนนะคะเพราะมันจะเค็มมากเราใช้เป็นเกลือทะเลค่ะ ต้มให้เดือดเลยค่ะต้มให้น้ำเราเดือดเลยเพราะว่าให้เครื่อง ตะไคร้ใบมะกรูดตะไคร้กับข่าของเราแล้วก็หอมกระเทียมออกรสเลยค่ะเดี๋ยวเราค่อยมาใส่หมูกันค่ะ พอน้ำเดือดนะคะเราใส่หมูกระดูกหมูเราลงไปเลยค่ะกระดูกหมูเราอันนี้เราต้มสัก600 กรัมนะคะวันนี้ ใช้ไฟกลางเลยนะคะไม่ต้องปิดฝาหม้อนะคะเพราะว่ามันจะทำให้ ฟองไม่เยอะค่ะใช้ไฟกลางต้มไปเรื่อยๆเลยค่ะ สักประมาณ20 นาทีนะคะ อันนี้เราต้มไปสัก10 นาทีแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะมาใส่ใบชะมวงกันเลยค่ะก่อนใส่ใบชะมวงนะคะ ใส่น้ำตาลทรายค่ะ อันนี้ด้วยความที่หมูเราเยอะหม้อเราใหญ่เราก็ใส่สัก3 ช้อนชาค่ะ นี่ค่ะใบชะมวงใส่ลงไปเลยค่ะ ถ้าใครไม่ชอบทานเปรี้ยวมากนะคะ ก็ใส่ไม่ต้องเยอะค่ะ ถ้าใครชอบทานเปรี้ยวก็ใส่เยอะเลยค่ะ เวลาใส่นะคะ ใบชะมวงต้องกดให้จมน้ำนะคะ ไม่งั้นสีมันจะซีดๆเลยค่ะ สีจะออกเป็นดำๆไม่สวยเลย ค่ะ กดให้จมน้ำแล้วก็ต้มต่อไปเลย เพื่อให้ใบชะมวงออกรสชาตินะคะ ใส่ใบชะมวงเสร็จแล้วเราใส่ซีอิ๊วขาวไปเลยค่ะ ซีอิ๊วขาวนะคะ สัก3ช้อนโต๊ะค่ะ ถ้าใครชอบทานเผ็ดนะคะ สามารถจะทุบพริกใส่ลงไปได้สัก 2-3 ดอกนะคะ เพื่อที่จะเป็นรสชาติหรือว่าปรุงในถ้วยก็ได้ค่ะ แต่นี้เรามีเด็กเราก็เลยจะไม่ใส่พริกนะคะ เป็นต้มหมูสดเปรี้ยวๆใบชะมวงเลยค่ะ เวลาชิมรสนะคะ ชิมให้ออกรสที่ อมเปรี้ยวอะค่ะ เพราะว่าใบชะมวงเขาจะออกรสอีกทีนึงค่ะ อันนี้เราแค่ให้ได้รส ของหมูแล้วก็ซีอิ๊วแล้วก็เกลือค่ะ เราใส่เกลือแล้วตอนแรกนะคะ น้ำตาลนี่เราใส่เพื่อตัดรสนะคะ ถ้าใครใช้ผงปรุงรสแล้วก็ไม่ต้องใส่น้ำตาลค่ะ อาจจะใส่เป็นผงปรุงรสหรือว่าซุปก้อนตามใจชอบได้เลยนะคะ หรือว่าถ้าบ้านไหนใช้ผงชูรสก็ใส่ผงชูรสได้เลยค่ะ พอดีบ้านเราไม่ใช้ผงชูรสเราก็เลยใช้น้ำตาลทรายแทนค่ะ อันนี้เราต้มต่อสักประมาณ 20 นาทีไม่ต้องใช้ไฟแรงนะคะ เพราะถ้าใช้ไฟแรงน้ำจะขุ่นหมดเลยค่ะ อันนี้เป็นเทคนิคเล็กๆนะคะ เวลาถ้าต้มเนื้อสัตว์ที่เป็นหมูหรือไก่เนี่ยค่ะ อย่าใช้ไฟแรงค่ะ ใช้ไฟกลางๆแล้วปล่อยให้เขาเดือดไปเลยค่ะ เพราะมันจะทำให้น้ำไม่ขุ่นค่ะ ต้มต่อสักประมาณนี้เราได้ 10 นาที เมื่อกี้เราตั้งไว้สักประมาณสัก 20 นาที นี่เราได้ 10 นาทีค่ะ เราใส่ไปเพื่อจะให้มันเปรี้ยวนะคะ ถ้าไม่ชอบเปรี้ยวก็ให้แบบหมูเปื่อยแล้วค่อยใส่ก็ได้ค่ะ ถ้าใส่ก่อนอันนี้ค่ะ เราจะให้รสชาติเปรี้ยวมันออกจากใบชะมวงเยอะหน่อย เราก็เลยต้มไปพร้อมหมูเพื่อให้มันเปื่อยพร้อมกันเลยค่ะ ทิ้งไว้สัก10 นาทีเลยค่ะ นี่ค่ะ ได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราดูนะคะว่าเนื้อหมูเรายังนิ่มหรือยังนะคะ เนี่ยค่ะ ถ้าเนื้อหมูเราเป็นกระดูกหมูอ่อนไม้พายค่ะ นิ่มแล้วเราก็เตรียมยกได้เลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราชิมสักนิดนึงก่อน ถ้าเกลือของเราเนี่ยยังไม่เค็มนะคะ เราจะเติมได้เลย เพราะว่าต้มหมูใบชะมวงมันจะออกรสชาติของใบชะมวงค่ะ ที่ออกเปรี้ยวนำนะคะ ถ้าใครไม่ชอบน้ำปลาไม่ต้องใส่น้ำปลาก็ได้นะคะ แต่ถ้าจะใส่น้ำปลาให้ใส่ทีหลังนะคะ มันจะได้หอมๆค่ะ น้ำปลาเราใส่สักช้อนโต๊ะเดียวพอค่ะ นี่ค่ะ ไปเสิร์ฟกันเลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ง่ายไหมคะ ต้มหมูใบชะมวงของเรานะคะ นี่ค่ะ วัตถุดิบก็น้อยมากเลย มีแค่ใบชะมวงแล้วก็หมูแล้วก็พวกเครื่องต้มเองค่ะ ลองทำกันดูนะคะ ถ้าชอบนะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เราด้วยนะคะ เพื่อที่เราจะได้มีเมนูง่ายๆถัดๆไปนะคะ ทำกับข้าวไม่มีผิดถูกนะคะ ลองทำกันไปนะคะ แล้วเราก็จะทำได้หลากหลายเมนูมากขึ้นค่ะ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ